สบายดีป้าลุง พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้แวะมาหาน้องไอริน โอ้ยอีคิดู เป็นตาช่างเลยพี่น้องเอ้ยใหญ่เป็นเช้าแล้วพู พูด พูน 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 ตาเอ ตาเอ อะตาเอ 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 ตาเอ พูนเพิ่นแนมน้ำเขา ย่างดุและหน้าปึกอืมเฮ้ยกูแนมน้ำกะแนมอยู่ โอ้ย เฮ้ยเนาะ ไอ้ปึก อดินดาวดาว คิดื้อ อะคิดื้อ อะตาเอ อะตาเอ บ่ได้อยู่ซื่อๆ
มันคืนจะเอาอันเอากระตุนให้เบิ่งตาเสียคืน
กัน
ให้ก็กินแกงใหม่แล้ว
ไพ่ไปหาหน่อไม้แต่ดึกแท้
เฮากับประกันอีบี
ได้หลายบ่
เขากินเขาแกง
ดึงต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 ึงผู้เช้าโชบาไล น่ะ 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 น่ะบ่ได้อยากนั่งพี่น้องเอ้ยมีแต่อยากยืน ผู้กระเยินสีใหญ่
เมืองหลังเสร็จหนาซะก่อน
มีแต่อยากยืน เฮ้ย ฮีฮันอันฮีฮันใส่ชุดนั่นชุดนี้ โอ้ มีแต่โบ โอ้ ร้อยตาเอ อะตาเอ อะตะตะอะตะตะตึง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 หุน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  น่ะหุน เอ
ดับบ้าน
อะตาเอ กิตะ กิตะเอาหมอนอนนี่เนาะ เอาหมอนอนนะคะ อากิตะ ชมชมหมอสิปี หืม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  หืม หืม
อยู่ก้อยแล้วก็กู
อ้า นั่งสิตกขา อะตาเอ
ตา
เอ้ย ขี้ดื้อ ขี้ดื้อนั่น บ่อยากอยู่ซื่อๆนั่น น่ะ ขี้ดื้อนั่น เช้าขี้ดื้อ ว่า ไปเลาะบ้านกับไอ้คินบ่ บ่ สิไปเลาะบ้านกับไอ้คินบ่ เออ
อย่างบ่
สิไปเลาะบ้านกับไอ้คินบ่ บ่ลินลี่ เบยลินลีจักกะแลน ว่าจักกะแลน จักกะแลนดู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 หุ่นเด้จะน้อยก็หายเหอะ เออ จะน้อยข่อยก็เห็นหาย เออ ช่างเฮ้ย ช่างมัน เด้อ ช่างมัน หมออยากลูกหมออยากลูก
เขาไปเขาจับ เนี่ยแต่ตัวนี้มาตัวนั้นไปทำแบบ
ตัวนี้ถึงหนาเอาแน่อยู่ดอกกินเลย
เขาจะบุกล้าหับ
ตาอี
ก็ยังเอาตีนเขาเตะแง่เลย
อะตาอี
เอาตีนไปเตาะซื่อๆ
เออ
อะตาอี
ตีไข่
ตาอี หืมหืมหืมลิลลี่หมกบ้านหน่อยนี่ค่ะบ่ได้เด้อลูก
ใหญ่
ตุ๊บหล่นแล้ว
มันกินขาวมันสาบไม่เขาบอกมัน
ตุ๊บหล่นแล้ว
อมไม่ว่าอม
อีหยังนอนในในน่ะเนาะ
ตุ๊บหล่นแล้ว
อันนั้นดิอันนั้นมันอันดิว่าตัวอันตัวเราสุก
มันรูปเขาบ่
เออแล้วก็เอาตัวใหม่ใส่
โอ้ อันผู้น้องกระเบิ่งผู้ โอ้ มาก โอ้ย โอ้ย โอ้
ยุ่นเพิ่นดีอยู่ดีเป็น
อืม
มันเตะทำไมมากิน
มันบด
บานยางดี
มันบดติ้นมันบ่อนมันบ่อ้าอ้าอ้ากลัวอยู่เขียวสีเฮีย
ไปอีกแล้ว
อืม
นี่เป็นเจ็บเป็นบ่ไป
เขียวสีเฮีย เขียวสีเฮียเนาะเลยเขียวเจ้าสีเฮียนะไอ้คินเอ้ย เขียวเจ้าสีเฮียเนาะไอ้คิน
เขาเอาเลย
เขียวเจ้าสีเฮียนะ
มันก็สำลัก
เดี๋ยวว่ามัน
หมอสิไปหาไม้เขี่ยโอ้ไปเอามากระจกผู้เขี่ยน่ะ
เขาเลยนะมัน
โอ้
เอาที่เขาเอาเลย
รอดเอา ก้มดีๆตีเลย ตึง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  ขี้ดื้อ
ระวังหัวเด้อ
ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ
โอ้ยเก่งเว้ย ขี้ดื้อ ขี้หาย อืมบเด็กมันนะ คือบเด็กคือตัวนั้นมันวะ
พี่น้องสั่นให้น้องฟังหรือเสียไปขอหัวน้อง
สวัสดีเด้อพี่น้อง
อ่ะถูหญ้าไว้ไว้
ทู
ถูหญ้า ถูหญ้า อืม
ตู้แสบ
มันตัวแสบ
สบายดีปะลุง
อีร้อยก็สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงเห็นอะไรสบายดีปะลุงนะ
ถึงแขนเนี่ยอันนี้
สบายดีปะลุงเห็นอะไร หมอเบิ่ง อืม
เช้าโบหลง
ชาบูชีชมพู ชาบูชีชมพู
ตาโบใหญ่
อีเมิดบะลุ เขาห้องอีเมิดแหละ
ไอวิน
มาเปิดเนี่ย
ไอวินเอิ้นอีดำปึด
เปิดนะเปิดนะ
<laughs>
อันบอกอีมือตีดังปุดมัน
โพดเนาะ อันสั้นบ่าวฮีบได้สิว่าโอ้สู้ไปเหตุยังแต่ลูกกูนะสู้ว่าสัน มือมาผูกเขียนมันมันสิไปดำนั่นนี่ลาวอะ
โอ้ยออกมามันถึงอากาศเนาะ
มัน มันตากแดดจากกูบอกว่า
ถึงอากาศตากแดดตากลมมันกันนั่นอีลอยไปลก
เอาอะไรก็บอกแอปเปิ้ลนี่ลาย
อีลอยไปลกโอ้ยลูกเอาเถื่อละอันลูกเอาเถื่อละหน่วย
ลายมา ลายลายคือหลายหลายนะหมุนดีๆเนาะ
ไม่ใส่ เอาเถื่อละหน่วยเอามาเถื่อละหน่วย
คือแอปเปิ้ล
มันเอาก็ได้เถื่อละสองอ่ะ
ตาอี
ชะ ชะห้วยมื้อเช้านี่ยันตึก พอดีบาดโทษน้ำเขาจุกเขาปากเขาดัง
โอ้
ของอัน
พี่น้องเลย
อิ่มหนึ่ง
บาดโทษน้ำแล้วก็ยันไปใส่ห้วยของแนว
อิ่มหนึ่งพอติลูก
นี่เด้นี่สะแนวนี่
อันนี้ อันนี้ อันนี้
สะตักน้ำใส่ผัดยันตึกแล้วห้วยจู้อ่ะ
บอกว่าเอามาเถื่อละหน่วย มึงเลยกว่ามึงเลยกว่า นั่นดิ
เออบ่อยากนอนเออ ข่อยเป็นผู้สาวแล้วข่อยมีแต่สิไปหล่อ
มึงเลยกว่า
ใจ
แม่ว่าเอามาเถื่อละหน่วย
ใจ อุ้มหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งเตะเอาติลูก หน่วยหนึ่งในยุ้ม อุ้มเอาหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งเตะมาเตะบัดนี้ เต็มเลยหน่วยมันหนัก
โอ้ยจักสิเอาหน่วยได้กันแท้ กูย่านบ่ได้จักหน่วยอยู่ต่อไปนะ ผู้อันกิโลเขาเอิ้น
ยุ่งกระทั่งขนมพร้อม
เออ เขาเอิ้นกิโลเนี่ยน่ะเออเออเด้เด้อุ้มได้ละหน่วยหนึ่งสิเตะเอาบัดนี้เออ
เตะมาลูกเตะมา
เออเออ
เออกระสลัดเนี่ยน่ะแน
เออเออเออ่เต้นผัดไปผู้เลยเลยบัดนี้เออแน่ขนมกะเหียอะไรบาด
เก็บขนมน่ะ
เก็บเอาขนมลูก
ว่าสิหายเลยบัดนี้
เก็บเอาขนม
เก็บเอาขนมนั้น
เอามามาแม่เป่าให้มาอ่ะ
เออ
ไม่ต้องเป่า
เป่าเองก็ได้
หนูเป่าเอง ลิลลี่เห็ดยังอันนั้นนะบ่โอ้อยู่ซื่อๆนะลูก
ดื้อ
อะดูทื่อๆนะ เว้ย
เอาหน่วยเดียว
เอาไว้เอาไว้
อยาก
เออเออเออ
เอาไว้
นอนอยาก
เออ
เอาไหม
นอนมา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  มานอนใส่หลานนะมา
เอาเดียวอ่ะ โอ้ยคนก็เอายังไง
อืม ขึ้นอู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นยากเลยปะว่านะ
กินหยัดเข้าหยัดเข้าหยัดเข้าแล้วก็แล้ว
และยังว่ากินคืออัน
บ่ได้กินจับจับเจ็บเจ็บ
บ่แม่นกิน แนวใดก็อ้วนคันผู้สิอ้วนคันผู้บ่อ้วนน่ะ
ถือกินกับอ้วนอ้วน
คันผู้สิบ่อ้วนน่ะมันกินติดกินต่อกินแนวใดก็บ่อ้วนขึ้นนอนเลยพี่น้อง ผู้
เรื่องกิน
ขี้ดื้อ
เรื่องเที่ยอะไร
ขี้ดื้อ
ถ่ายคลิปอยู่เขากินก่อนเป็นหาหกนาทีไปกินน้ำลังเขาอิ่มก่อน ยังอ้วนอยู่บ่ดอย
ขี้ดื้อ ไปไปไปหล่อบ้านไป ไปไป หล่อบ้านไป เออ
ท่านว่าอ้วนยากับยากับบ่ได้กินพอเม็ดแต่แต่ได้
หล่อบ้านบ่ ไปบ่หล่อบ้าน ไปบอกแม่หลาไป
ไปเห็นอยู่
บอกแม่หลาไป ไปเอิ้นแม่หลาไป
เอิ้นไปหลามาไปลูกไป
เอาไว้
มองนั่ง
ไปเอิ้นแม่หลาไปไว้ผู้ อยู่อยู่เฮือนไอ้เบิ้ลผู้ไว้ไว้เอิ้นแม่หลาไป
อันหลังพอดีแจกกว่า
ซูนแค้นอีนอนหั่นน่ะ เอามากู้อ่ะ <laughs> มันแต่งคิ้ว
เอาไว้ไปเอิ้นแม่หลาไปไว้
พอดีแล้วกูสิงาม
โอ้โอ้ย
งามแต่บ่งาม